ามารถจะไปรับประทานได้เปิดตอน 2 ทุ่มนะคะพอดีเลยค่ะตอนนี้นะคะ ค่ะแล้วตุ๊กก็จะไม่ให้เสียเวลา นะสำหรับตรงนี้จริงๆนะคะ ความร้อนแรงขอเบรกนิดเดียวพี่สาวเรามาตั้งแต่นานแล้วนะคะก็ให้พี่สาวเรามาแสดงทัศนคติสักนิดหนึ่งว่าเราจะทำอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่กับการยุบศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้ค่ะพบกับพี่สาวเมืองนนท์เลยค่ะ
ให้ร้องเลยเหรอคะ สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศนะคะตัวจริงและเสียงจริงนะคะที่อยู่ณที่นี้และก็ที่ฟัง ติดตามรับฟังชมทาง thaivoice ทั่วประเทศและทั่วโลกอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ ถ่ายรูปก่อนนะคะ ผู้ชมทางบ้านบอกว่าเอ๊ะทำไมคุณสาวเมืองนนท์ชะงักไปก็คือถ่ายรูปอะค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกคำว่าขอสวัสดีประเทศไทยนะคะพอดีฉันไม่ได้สวัสดีประเทศไทยเลยทำไมถึงมาสวัสดีวันนี้นะคะ เพราะประเทศไทยที่ผ่านมาและที่เราสัมผัสที่เรารู้นะคะมันมีแต่ของปลอมๆทั้งนั้นใช่ไหมคะพี่น้องประชาชน ทุกวันนี้นะคะประชาธิปไตยก็ปลอมๆนะคะ กล้องดัมมี่ก็ปลอมๆนะคะ GT 200ก็ปลอมๆแล้วข้อสำคัญที่สุด เอกสารเข้ารับราชการของ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ปลอมเหมือนกันใช่ไหมคะโอ้ยโหหน่อยค่ะโหให้กับประเทศไทยหน่อย แถมนะคะนักการเมืองบางคนบางกลุ่มก็ปลอมนะคะโกหกตอแหลประชาชนตลอดนะคะ อันนี้ดิฉันพูดไม่ผิดนะคะและไม่ใช่คำหยาบเพราะมีสสผู้ทรงเกียรติท่านหนึ่งพูดในสภาพี่น้องประชาชนก็คงจะทราบดีนะคะว่าเธอคนนั้นเป็นใคร เธอกล่าวในสภาบอกว่าคำตอแหลเนี่ยนะคะเปิดพจนานุกรมแล้วคำว่าน่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคแมลงสาบนี่ก็เป็นพรรคตอแหลใช่ไหมคะคุณรังสีมาก็ตอแหลใช่ไหมคะเพราะคำว่าตอแหลคือน่ารักใช่ไหมคะพี่น้องประชาชน ค่ะตอแหลก็น่ารักนะคะ แล้วนักวิชาการบางคนบางกลุ่มนะคะก็ปลอมเหมือนกันปลอมจนกลายเป็นนักวิชากินใช่ไหมคะพี่น้องประชาชน อาจารย์บางคนบางกลุ่มก็ปลอมแถมสื่อสารมวลชน ยักษ์ใหญ่ที่ว่ายักษ์ใหญ่ก็ปลอมๆเหมือนกันทำไมดิฉันถึงว่าปลอมๆเพราะเขากล่าวหาว่าวิทยุชุมชนเนี่ยเป็นวิทยุ ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นวิทยุเถื่อน ดิฉันถามว่ามันเถื่อนตรงไหนนะคะฝากถามไปด้วยนะคะใครที่พูดเรื่องนี้ ที่ออกทีวี มันเถื่อนตรงไหนเขาตั้งวิทยุชุมชนเขาก็ไปขออนุญาตกสทช.เรียบร้อยแล้วคนจัดรายการ เขาก็มีคุณภาพทั้งนั้นนะคะแล้วเวทีกวป.แห่งนี้นะคะมีนักธุรกิจ ใหญ่ๆหลายท่านที่มาร่วมนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วมาดู สื่อกระแสหลักที่โด่งดังมีหน้ามีตาอยู่ในสังคมและออกสื่อทีวีที่กล่าวหาวิทยุชุมชนเนี่ยเป็นวิทยุเถื่อนถามว่า พวกคุณเนี่ย ประวัติเป็นอย่างไรนะคะสื่อบางคือ เป็นหนี้เป็นสินร้อยล้านพันล้าน ใช่ไหมคะพี่น้อง เป็นบุคคลล้มละลายด้วย นะคะ แล้วมากล่าวหาพวกเราว่า เป็นวิทยุชุมชนเถื่อน อยากถามว่าคนจัดรายการโทรทัศน์เนี่ยอ่ะคุณมีใบ ของกรมประชาสัมพันธ์หรือเปล่าคุณสอบได้หรือเปล่าว่า ใบประกาศผู้สื่อข่าวนะคะ วิทยุและโทรทัศน์ อย่างในสอเนี่ยนะคะจัดรายการช่วงเช้า อะไรนะข่าวเช้า ทางคลื่นอีกคลื่นหนึ่งอะนะคะ ถามว่าคุณสอบได้หรือเปล่า นะคะใบของผู้สื่อข่าวนี่แหละค่ะแล้วมากล่าวหาว่าวิทยุชุมชนเป็นวิทยุเถื่อน อย่าลืมว่าวิทยุชุมชนแต่ละที่เนี่ย เขาไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใครนะคะเขาตั้งด้วยทรัพย์สมบัติของเขาเองนะคะเขายังอยู่ได้เลยพออยู่ได้เพราะอะไรเพราะพี่น้องประชาชนใช่ไหมคะ กวป.แห่งนี้ก็เหมือนกันอยู่ได้ก็เพราะพี่น้องประชาชนที่มาขับเคลื่อนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9ท่าน ทำไมเราถึงมาขับเคลื่อน เพราะการตัดสินที่ผ่านมามันไม่ผดุงไว้ด้วยความเป็นธรรมและความยุติธรรมใช่ไหมคะพี่น้อง เราถึงต้องขับไล่แต่ก็ หน้าด้านหน้าด้านนะคะ เราถึงดำเนินการต่อทางกวป.ก็คือขอรายชื่อนะคะ 50,000 รายชื่อเพื่อยุบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปเลย พี่น้องว่าดีไหมคะ ประเด็นต่างๆนะคะที่ดิฉันจะขึ้นมาพูดเนี่ยพอดีอาจารย์สมศักดิ์พูดไปหมดเลยนะคะ ดิฉันถึงมาตอกย้ำนะคะว่า อ่ะมาทีนี้มากลุ่มของพวกที่สวมหน้ากากออกมาเคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ก็ไม่แปลกใจนะคะว่าพวกนี้ทำไมถึงสวมหน้ากากเพราะพวกนี้ไม่กล้าสู้ความจริงนะคะเป็นอีแอบอยู่ข้างหลังยังไม่พอแต่ตอนนี้ออกมาสู้ ก็สวมหน้ากากนะคะพี่น้องประชาชน และกลุ่มที่ชุมนุมท้องสนามหลวงเขาบอกว่าแกนนำนะคะชื่อในอะไรก็ไม่ทราบนะคะประกาศเลยว่าจะล้มรัฐบาลระบอบทักษิณให้ได้จะอยู่ยาวถึงปี 2558 เชิญอยู่ไปเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะนายทุนเยอะ นายทุนจ่ายไปเลยนะคะแต่ผิดกับเวทีนี้พี่น้องประชาชนมาด้วยทุนของตัวเองใช่ไหมคะแล้วแถมยังมาหยอดตู้ให้กวป.อีกนี่คือการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าองค์กรอิสระนะคะที่ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ คุณจะตัดสินหรือวินิจฉัย คดีต่างๆออกมาอย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีของนักการเมืองของสสอยู่ในสภาหรือคดีของท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ถ้าตัดสินออกมาทางลบ ประเทศชาติวุ่นวายแน่นอนนะคะฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองที่หัวดำหัวขาวต่างๆนะคะที่คิดว่าประเทศนี้เป็นของตัวเองคนเดียวมันไม่ใช่นะคะประเทศนี้ ขอบคุณนะคะที่มาหยอดตู้คนละเล็กน้อยนะคะ ประเทศนี้ไม่ใช่เป็นคนของคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่เป็นคนของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นของประชาชน ทุกคนในประเทศนี้มีสิทธิ มีสิทธิเสรีภาพเท่ากันหมดนะคะเป็นเจ้าของประเทศเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าประเทศนี้เป็นของตัวเอง โกงกินประเทศมานานนะคะ แหมพี่น้องคะพอพูดถึงคำว่าโกงกินประเทศ ทำให้นึกถึงนะคะที่เขาขับไล่พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรบอกว่าระบอบทักษิณนะคะโกงกินนะคะ โคตรจะโกงโกงทั้งโคตรนี่คือคำ พวกอำมาตย์ที่มากล่าวหาท่านทักษิณ เมื่อปี 2548-49 ก็มีคนนะคะจำนวนมากเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าจำนวนหนึ่งหลงเชื่อนะคะตามกระแส ไม่วิเคราะห์ไม่ใช้สมองของตัวเองใครจะจูงจมูกไปทางไหนก็ไปนะคะแต่น่าเสียดายนะคะพี่น้องประชาชนคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เรียกว่าตัวเองเป็นคนชั้นกลางชั้นสูงที่มีความรู้สูง แต่ให้นายสนธิลิ้มทองกุลจูงจมูกได้เอ้าโหหน่อย แต่ผิดกับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงที่ออกมาต่อสู้ประชาธิปไตยความรู้ก็ไม่มีนะคะความรู้ป.4 ป.6 ซึ่งเขาดูถูกเหยียดหยามแต่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ที่นี่ที่เขายัดเยียดว่าเป็นพวกรากหญ้านะคะตามต่างจังหวัดหรือพี่น้องทางภาคอีสานทางเหนือ คุณรู้ไหมคะว่า ดิฉันไปต่างจังหวัดมา คนภาคอีสานเนี่ยนะคะติดจานดาวเทียมนะคะจานดำกันหมดเลยค่ะ แล้วอย่างนี้จะว่าประชาชนโง่ได้ยังไงคนที่โง่คือพวกอำมาตย์พวกที่มีความรู้สูงแล้วหลงตัวเองนะคะ โดยไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่น นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นการต่อสู้ของกวป.มันเป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญและยิ่งใหญ่นะคะจะเห็นได้ว่าเรามาต่อขับไล่หัวใจของอำมาตย์ที่นี่นะคะจนกว่าตุลาการทั้ง9ท่าน จะสำนึก หรือมียางอายลาออกไปนะคะค่ะพี่น้องคะสู้ไหมคะ ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นขับไล่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9ท่านไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ เราต้องการให้ประเทศนี้ มีรัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงซึ่งประชาชนเราจะแก้ไม่ได้เราต้องผ่านสภาผ่านสภาเราก็ต้องผ่าน ผู้แทนราษฎรที่เราเลือกเข้าไปทำหน้าที่นะคะเพราะฉะนั้น มันก็เป็นการวัดใจกันละค่ะทีนี้ว่า พวกที่มีหน้าที่ในสภาพวกที่เรามอบความไว้วางใจให้เข้าไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเราจะกล้าไหมนะคะที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระ3โดยให้มีสสรขึ้นมานะคะพี่น้องคะเหมือนที่ฉันพูดเมื่อวันก่อน ในเมื่อประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะคะ ท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณก็สามารถกลับมาเมืองไทยได้แต่ตอนนี้มาแล้วเป็นไงคะปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัยตายลูกเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครจะเอาพันตำรวจโทดร.ทักษิณกลับมาตอนนี้คิดผิดนะคะคุณต้องสร้างประเทศให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงซะก่อนจะสร้างอย่างไรก็ด้วยน้ำมือของพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะ เราต้องสู้ด้วยกันนะคะ จนกว่าจะได้ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงและ เมื่อไหร่นะคะ รอเวลานั้นนะคะว่าเมื่อไหร่ ประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ดังๆให้กับพี่สาวเมืองนนท์ของเรานะคะ ยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้อย่างเต็มที่นะคะบอกแล้วนะคะพี่ก็จะมาบางทีก็วันเว้นวันนะคะภารกิจเยอะจริงๆนะคะแต่ไม่เคยห่างหายเวทีของเราไปที่ไหนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะขอความร่วมมือกับพี่น้องสักนิดหนึ่งนะคะตุ๊กเดานะคะว่าจะเป็นผู้ชาย เพราะว่าพี่ท่านเนี่ยมาฉี่อยู่แถว